สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลราศีตุลนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ สามารถดูวันที่การแบ่งราศีนะคะ ใต้คลิปได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเพื่อนๆชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นดวงรวมแล้วก็เป็นภาพรวมค่ะ ใครที่ต้องการนะคะ หรือว่าอยากจะสนับสนุน channel ของเราหรือว่าค่าครูเนี่ย ก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็การติดตามค่ะ ไปดูพลังงานของเพื่อนๆชาวตุลกันนะคะว่าพลังงานปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นมา The Lover ใบแรกเลย ห้าดาบ ไพ่ Justice สามดาบ สิบถ้วย เก้าถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า หกดาบ Nine of Cups Page of Cups ใต้สำรับ คือเป็นเรื่องราวที่ที่ชัดเจนแล้วก็เนื้อหานี้ คือบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างชัดเจนจริงๆนะ อ่ะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่มีปัญหาหรือว่ามีประเด็นเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เพื่อนๆชาวตุล คือโดดเด่นมาก เอ่อ ส่วนในเรื่องของเอ่อการงานการเงินหรืออะไรเนี่ยเราอาจจะไปดูกันในเอ่อเดือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ คือเราจะใช้ไพ่สำรับหนึ่งเปิดแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้เหมือนชีวิตมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ แต่เราต้องอ่านไปตามไพ่ว่าตอนนี้อาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะคะ เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมา เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาซับซ้อนมากมายนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า คนรักของคุณเนี่ย อ่าเหมือนกับเจ็ดดาบเนาะ ปิดบังซ่อนเร้น อ่าเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ บางคู่เนี่ย ถึงขั้นแต่งงานกันแล้วนะ แล้วกำลังเจอสถานการณ์นี้ แล้วกำลังมีความวุ่นวายมากมายเลยที่จะตกลงกับปัญหาตรงนี้อยู่ จะคลี่คลายไปในทิศทางใด ต่างคนก็เหมือนกับว่า อืมเหมือนกับไม่ยอมกันง่ายๆ จะฟาดฟันกันเอาชนะกันให้ได้นะคะ แต่บางครั้งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตรงนี้อาจจะต้องไปจบลงที่ที่ศาลเนาะ หรือการประนีประนอมหรืออะไรก็แล้วแต่ การหย่าร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องเกิดขึ้น การแบ่งสินสมรส อ่ะมีขึ้นแน่นอนนะคะ ในในกระบวนการชั้นศาล แล้วก็ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเจ็บปวดอ่ะไม่ตุลก็อาจจะเป็นคู่ของตุลนะคะที่เจ็บปวดเอาเป็นว่าสถานการณ์นี้สถานการณ์นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เหมือนคนที่มีแพลนหรือคนที่มีเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วด้วยที่มันเกิดสถานการณ์นี้เจอสถานการณ์ความรักที่ ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่มันจะเคลียร์ถามว่าเคลียร์กันได้ไหมมันก็เคลียร์กันได้แหละแต่ไอ้คำว่าเคลียร์กันได้เนี่ยก็คือ ไม่ได้หมายความว่า กับปรับความเข้าใจกันแล้วมาเป็นมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นมาเดินหน้าต่อไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่มันเหมือนเก้าถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่า อ่ะบางคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องต้องให้คืนเรียกว่าต้องคืนความอิสระให้แก่กันอาจจะทะเลาะเบาะแว้งอาจจะถกเถียงห้าดาบห้าห้าไม้ขึ้นมาเนี่ยตรงกันเลย ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครคนผิดก็ไม่ยอมรับผิด คนถูกก็จะให้อีกคนนึงยอมรับผิดให้ได้แต่ก็อาจจะไม่มีใครที่จะยอมรับผิดสุดท้ายก็ทะเลาะกันสุดท้ายก็ไม่ยอมกันแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเจอสถานการณ์นี้นะคะคือต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าบางคู่เนี่ยตกลงกันยังไม่ได้นะตกลงกันยังไม่ได้ต้องปล่อยให้เวลาเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคำตอบอ่ะ ใช้เวลาให้มันแบบเรียกว่าเป็นประโยชน์เนาะมันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับคุณถ้ายัง อ่าไม่อ่าทำใจไม่ได้ที่จะจบหรือเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะต้องมา ขึ้นลงขึ้นศาลกันแบบนี้เนาะประมาณนั้น แต่ในอนาคตต่อไปนะคะก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยที่เจอสถานการณ์แบบนี้ในโอกาสต่อไปอาจจะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอาจจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคือมันเหมือนกับพอเลิกลากันไปแล้วจบกันไปแล้วเนี่ยบางคู่นะยังมีการกลับมาคุยกันยังมีการกลับมาเป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ดีมากกว่าที่จะเป็นคู่รักกันก็ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่งบอกแบบนี้ คือพอมาเป็นคนรักกันพอมาพอมาเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันอาจจะไปกันไม่ได้อ่ะอีกคนนึงก็อาจจะเหมือนกับชอบไปทำอะไรลับหลังชอบไป ไม่รู้สิปิดบังซ่อนเร้นนู่นนี่นั่นเหลือเกินแต่พอจบความสัมพันธ์กันไปอ่าเลิกลากันไปตัดสินอะไรกันไปทะเบียนหย่าทะเบียนสมรสอะไรก็ว่ากันไปนะคะที่มันต้องหย่าร้างหรือว่าที่มันจะต้องมาแบ่งอะไรกันอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากนี้มันก็เหมือนกับว่าเอ้ย มีการหวนกลับมาได้เป็นมิตรภาพต่อกันเป็นเพื่อนกันอ่ะดีกว่าที่จะมาเป็นความรักแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เอ่อ ที่เห็นเนี่ยที่ปรากฏเนี่ย คือเด่นชัดมากเลยนะคะก็ก็ต้องบอกว่าถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นแต่ถ้าถามว่าการปล่อยให้การปล่อยให้ ชีวิตของกันและกันได้เป็นอิสระ แล้วมีความสุขก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะมีใครบางคนที่เจ็บปวด ไม่ตุลก็ ก็คู่ของตุล เพราะ บางคู่เนี่ยบอกแล้วเนาะว่าเคยอยู่เป็นครอบเป็นครัวรักใคร่กันมา บางคนอาจจะมีลูกมีเต้ากันแล้วด้วย แต่สถานการณ์ตรงนี้มันช่างขัดแย้งเหลือเกิน แต่ก็ต้องบอกว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะ ยอมรับว่าเออเขาคงอยู่กับเราไม่ได้จริงๆ หรือเราอาจจะอยู่กับเขาไม่ได้จริงๆ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอม ยอมที่จะ ทำเรื่องนี้ให้เกิดความยุติธรรมให้ได้มากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนเนี่ยจะได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนกันต่อไป เป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไปก็ได้ แต่อาจจะเป็นคนรักที่ดีให้แก่กันและกันไม่ได้ ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจนะคะ โอเค ทีนี้ นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้เลยก็ได้เนาะ ทีนี้เราก็ไปดูกันนะคะว่า เพราะเรื่องอื่นๆก็ไม่ขึ้นมาเนาะ เราก็จะเปิดกันแค่สิบเอ็ดใบตรงนี้ละค่ะ เราไปดูว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ตัวของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวตุล ชาวตุลของเรา จริงๆเมื่อกี้นี้คุณก็ได้ไพ่ Justice นะ เป็นไพ่ราศีตุลนะ ประจำตัวราศีตุลค่ะ ไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรต่อเนื่องไหม หรือ ไพ่อยากจะบอกอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆชาวตุลได้ไพ่ The Empress ไพ่สิบถ้วย อืม ดูสิ ไพ่สิบดาบ Page of Pentacles ห้าถ้วย ก็ยังตามมาหลอกหลอนนะ ในปีนี้ แต่ แต่ก็ต้องบอกว่า มันจะจบแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ดีๆนะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับ กับใครบางคนที่คนใหม่ก็ได้ อืม อ่า หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ Justice ขึ้นมาอีกละ ไพ่ราศีตุล เมื่อกี้ก็ขึ้นนะ เมื่อกี้ก็ขึ้น เมื่อกี้สิบถ้วยก็ขึ้นนะ ใบนี้ยังขึ้นมาอีกซ้ำกันนะคะ แล้วก็สองเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่สามไม้เท้า ไพ่สี่เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันอีก เอ่อ เป็นไพ่แนะนำด้วยนะคะ อีกเซตหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็ถ้าตรงกับสถานการณ์นี้ก็สามารถฟังต่อได้ แต่ถ้ายังไม่ตรงก็ฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้ได้นะ เพื่อนๆชาวตุล คือตัวตนของคุณเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย The Empress ขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคุณจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ เชื่อว่า เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก The Empress ขึ้นมาพร้อมกับ สิบ ถ้วยเลย คุณจะ คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ได้แต่งงานใหม่ หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้น อ่า การจบการเลิกลา คุณอาจจะมีใครที่รอที่จะเป็นครอบครัวที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณอยู่แล้วก็ได้ ถ้าคุณเป็นฝ่ายมีนะคะ โอเค คู่ของคุณอาจจะเจ็บปวด ที่คุณตัดสินใจ แต่เชื่อว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่นั่นหมายถึง คุณจะมีชีวิตที่ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ ในแบบที่คุณเลือกที่ผ่านมา ถ้าคุณตัดสินใจจบความสัมพันธ์เก่าๆ เพราะอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเหตุผลของมันอาอาจจะเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์รักซ้อนอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยโอเค ตัดสินใจ มอบความยุติธรรมนะคะ ให้กับ ทั้งสองฝ่าย แต่สิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกนั้นจะส่งผลให้คุณนั้นได้พบกับความสุขความสมบูรณ์ได้กลับมา เรียกว่าได้มีครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวใหม่กับความรักครั้งใหม่ที่มันอุดมสมบูรณ์เป็นในแบบที่คุณตั้งใจเป็นในแบบที่คุณปรารถนาเลยนะคะ ก็ขอบอกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ผิดเลย มันส่งผลที่ดีมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดใจค่ะ ยอมเจ็บ ถามว่าการตัดสินใจของคุณนั้น มีไพ่สิบดาบขึ้นมาเนี่ย คุณยอมเจ็บไหม คุณยอมเจ็บนะ มันอาจจะไม่ใช่ ในแบบที่คุณต้องการก็ได้ แต่เหตุการณ์บางอย่างบังคับให้คุณต้องตัดใจ บังคับให้คุณต้องยอมเจ็บ จบ จบเพื่ออะไรนะ เจ็บ <laughs> จบแต่ก็เจ็บ อ่ะ เจ็บแต่ก็จบ คือจบให้มันเจ็บไปเลย เจ็บแล้วก็ให้มันจบไปเลยแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องคาราคาซัง แต่คุณจะได้ชีวิตใหม่ คุณจะได้ความรักครั้งใหม่ คุณจะได้ครอบครัวใหม่ของคุณที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ คุณอาจจะเจอ อ่า ใครบางคนที่เข้ามาเปย์คุณ เข้ามามอบความรักให้คุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนาะ Page of Pentacles เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือเป็นชาวธาตุน้ำ พิจิกกรกฎมีนได้นะคะ มามอบความรัก มาเป็นแรงใจ มาเป็นคนที่เยียวยาให้กับคุณ มอบความรัก มอบสิ่งดีๆให้กับคุณทุกอย่างเลย สถานการณ์ห้าถ้วยมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันสูญเสียไปแล้ว อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันพังไปแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องเสียใจนะ เพราะคุณกำลังจะได้ความรักครั้งใหม่ เราอ่านกันตามหน้าไพ่เนาะ อ่า ความรักครั้งใหม่กำลังหยิบยื่นให้กับคุณและเป็นความรักที่ดีด้วยจากใครคนหนึ่งที่จะได้เริ่มต้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าคุณกังวลใจว่าเออคุณตัดสินใจถูกหรือผิดเนาะ ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องต้องแล้ว เด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะ ที่จะตัดสินใจเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง สิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นมันเปรียบเสมือนเนี่ยมงกุฎนะคะ คุณตัดสินใจถูกแล้ว คุณไม่ต้องกังวลใจ มันเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากๆให้กับตัวเองนะ ไพ่ Justice เนี่ยก็คือไพ่ตัวตัวคุณนั่นแหละ แล้วก็เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย คุณสามารถทำเรื่องที่ดี เรื่องที่ยุติธรรม ทำเรื่องที่ถูกต้องให้กับชีวิตของคุณ ไม่ต้องลังเลใจ ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ย มันก็มีเหตุมีผลของมัน ถ้ามันไม่เกิดเหตุ มันก็จะไม่มีผลแบบนี้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณเลือกนั้น คือเส้นทางที่ใช่ คืออะไรที่ถูกต้องสำหรับคุณแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่เอาเป็นว่า เชื่อว่าเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณสามารถที่จะเลือกความสุขแล้วก็สิ่งดีๆให้กับชีวิตนะ ไพ่สองเหรียญ ถ้าจะมองถึง ในเรื่องของการเงินการทองสองเหรียญเจ็ดเหรียญขึ้นมาเนี่ย การเงินการทองดีนะ หมุนไปไหลไปโฟลนะคะ ลงทุนอะไรก็ ก็จะได้ผลกำไรที่งอกงาม ลงทุนอะไรไปก็รับรองเลยว่าคุณไม่ขาดทุนหรอกค่ะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ออกมาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน อ่ะเนี่ย ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยออกมาบอกว่า ถ้าคุณทำงานร่วมกันกับคนรัก หรือทำงานร่วมกันกับเพื่อน มีแผนงานทำอะไรก็แล้วแต่เป็นธุรกิจ อ่า เป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นธุรกิจครอบครัว เป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำร่วมกันกับมิตรภาพกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นธุรกิจครอบครัวคนรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องบอกว่าในปีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นในเรื่องของความรักก็แล้วแต่ เป็นปีที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็ได้รับผลกำไรในเรื่องของการเงินนี่คือไพ่คุณนี่มือคุณคุณได้รับเหรียญถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยถามว่าคุณจะได้รับอะไร ก็ได้รับสิ่งดีๆจากความรักในปีนี้ มีแต่เรื่องที่คุณจะได้รับและสิ่งที่คุณได้รับนั้นคือเหรียญที่มีค่า คือช่วงเวลาที่มีค่า ความรู้สึกที่มีค่า การเงินที่งอกเงยนะคะ เพื่อนๆชาวตุล อ่ะ เราไปดูกันอีกเซตหนึ่งนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอยากจะแนะนำหรือบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆชาวตุลบ้าง Page of Cups Knight เอ่อ King เอ่อ Knight นะคะ Knight of Wands Four of Cups เก้าเหรียญ Queen of Pentacles อู้ไพ่สวยนะ Strength อืม อันนี้นี่จะโดดเด่นเรื่องความรักมากเลยนะคะ ห้าเหรียญ ไพ่ The Moon โดดเด่นเรื่องความรักจริงๆค่ะ เจ็ดไม้เท้า Page of Wands ใต้สำรับเราอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นสิบไม้เท้า ปีนี้น้องๆคนไหนนะคะที่ตั้งอกตั้งใจ อยากจะไปเรียนต่อหาความรู้เพิ่มเติมอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นปีที่คุณจะต้องเริ่มต้นแล้วนะ เป็นปีที่คุณเริ่มต้นจะต้องไปแสวงหาความฝันของคุณ ใครมีความฝันอยากจะไปทำอะไร อยากจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากไปเรียนที่ใหม่ ไปทำงานที่ใหม่เพื่อหาประสบการณ์เนี่ย เริ่มเดินทางได้แล้วปีนี้ เริ่มทำตามความฝันได้แล้วนะคะ มันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีมากๆ คุณจะมีความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณปรารถนา Knight of Wands เนี่ยเป็น อ่า เป็นไพ่แห่ง มันเป็นไพ่แห่งแรงบันดาลใจ เป็นไพ่แห่งความหวัง เมื่อคุณได้ค้นหานะ น้องๆ เมื่อคุณได้ค้นหาตัวเอง คุณจะเจอตัวเองใน ในปีนี้แหละ คุณจะรู้ทิศทางของคุณ คุณจะรู้ว่าคุณจะไปในทิศทางใด และ มันเหมือนกับว่า ไพ่สี่ถ้วยเนี่ย ใครกำลังค้นหาตัวเองอยู่ จะไปในทิศทางไหน เส้นทางไหน เลือกจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาตั้งนาน แล้วปีนี้คุณจะค้นหาตัวเองเจอ แล้วก็คุณจะเรียกว่าโดดเด่นนะคะ โดดเด่นในสิ่งที่ตัวเองทำ เมื่อคุณเดินมาในเส้นทางที่ใช่ เลือก วิชา เอ่อ เลือก อ่า แผนการเรียนที่ใช่ เลือกอาชีพที่ใช่ เลือกอะไรบางอย่างที่ใช่ให้กับชีวิต มันหมายถึงการก้าวกระโดดที่จะทำให้ตัวของคุณนั้นโดดเด่น แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ใครที่ อืม กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ย บอกได้เลยว่า เอาเป็นว่าขอให้เชื่อในเซนส์ของคุณ คุณมาถูกทางแล้ว ส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย เก้าเหรียญก็ขึ้นมา อ่า ราชินีเหรียญก็ขึ้นมา แปลว่าอะไรคะ แปลว่าปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ อยากจะทำอะไรบ้างคะ อยากจะซื้อบ้านไหม อยากจะต่อเติมบ้านไหม อยากจะอะไรต่อเติมที่อยู่อาศัยไหม อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองเห็นที่คุณเล็งเอาไว้ว่าคุณอยากจะปรับปรุงแต่ง อ่า บ้านของคุณหรืออะไรเนี่ยค่ะ คุณสามารถทำได้นะ หรือคุณจะจัดสวนใหม่ทำอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคุณ คุณจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ที่คุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจที่คุณปรารถนา เพราะว่านั่นคือความสุขของคุณ แล้วก็ต้องบอกว่า ไพ่สเตรนจ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ที่คุณจะมีความสุขกับคู่ชีวิตของคุณนะคะ เขาจะคอยเป็นกำลังใจ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณคอยสนับสนุนคุณทุกๆอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะ เพื่อนๆชาวตุล หลังจากที่บางทีเนี่ยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เจอสถานการณ์ที่ความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ หลังจากนี้ที่คุณได้มีชีวิตใหม่ คุณได้เจอใครใหม่ของคุณนะคะ หรือได้ร่วมเริ่มต้นร่วมใช้ชีวิตกับใครคนหนึ่งที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนา แล้วก็คิดว่าเออ อาจจะลังเลใจอยู่ก็ได้ว่าเออเขาเป็นคนที่ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ของคุณนะ เป็นคู่ที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ปลอบโยนให้กำลังใจ คุณเสมอ คุณจะรู้สึกอบอุ่น ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยสำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า อะไรที่คุณร้องขออะไรที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการเฝ้าอธิษฐานนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของความรักนะไพ่เดอะมูนขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่เป็นบางคนนะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่ความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะอธิษฐานขอพรจากพระเจ้า ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้คุณหลุดพ้น ใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะ ขอให้คุณหลุดพ้น แน่นอนคุณจะหลุดพ้น คุณจะหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง คุณจะหลุดพ้นจากความรักที่ไม่ชัดเจน คำว่าหลุดพ้นมันตีได้เป็นสองกรณีตรงที่ว่าคนนี้ที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้ตามคำอธิษฐานของคุณ หรือการหลุดพ้นนี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยเครียดทำให้คุณไม่เคยมีความสุขเลย แล้วคุณอาจจะได้เจอใครคนใหม่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มาเป็น มาเป็นที่รักให้กับคุณ มาเป็นความรักครั้งใหม่ให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้เช่นกัน หรือธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนได้เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณร้องขอนั้น คุณจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เหมือนปีนี้ สิ่งอ่าเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอนั้น จะเกิดขึ้นกับคุณสักอย่างหนึ่งที่คุณร้องขอ คุณอาจจะร้องขอความรัก คุณอาจจะร้องขอในเรื่องของการงาน เส้นทางที่ในชีวิตของคุณให้คุณเหมือนกับตามหาตัวเองเจอเนี่ย เส้นทางของคุณเนี่ย คุณจะได้ ลองดูว่าใครมีประเด็นมีปัญหาอะไรในชีวิต ลองขอพรดูนะคะ คุณจะได้หนึ่งอย่างค่ะ แล้วก็อะไรที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้คุณจะทำมันสำเร็จนะ คุณจะเดินทางไปยังเป้าหมายของคุณต่อให้มีอุปสรรคปัญหาสักเท่าไหร่ เชื่อว่าคุณสามารถผ่านมันไปได้นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าและ Page of Wands เนี่ยก็ เหมือนกับคล้ายๆ Page of Cups นี่แหละค่ะ เหมือนกับว่าในปีนี้เพื่อนๆชาวตุลเนี่ยน้องๆเนี่ยพยายามนะคะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง พยายามที่จะมองหาเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน แล้วก็เดินทางไปยังเป้าหมายนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีมากๆ ไพ่สิบไม้เท้าออกมาบอกว่า ใครที่ทำงาน หรือก่อนหน้านี้เนี่ย งานมันหดมันหาย งานมันไม่ค่อยมีงานมันเบาเบาบางมากเลย ใครที่แบบมีลูกค้าหรือรอคอยงานจากลูกค้าอะไรพวกนี้ค่ะ บอกว่าปีนี้ ขอให้คุณตั้งรับดีๆนะ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมาย ขอให้คุณเก็บงานนี้ทุกเม็ด <laughs> ทุกงาน อย่าให้หลุดมือไปก็แล้วกัน เพราะมันจะท้าโถมเข้ามาหาคุณในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดเช่นกันนะคะ ว่าปีนี้โอ้โหงานมันจะฟูขนาดนี้ เพราะเป็นปีที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ มีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลือใช้นะคะ โอเคค่ะ เป็นปีแห่งการได้รับนะ เพื่อนๆชาวตุลอันนี้เราก็อ่านตามหน้าไพ่ให้คุณได้เห็น ได้เห็นกันตามหน้าไพ่เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ให้กับช anel ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ